นะเจ้าทุกคน วันนี้พี่ Chajen จะพาทุกคนมา หว่านเม็ดหอมป้อมให้กินเองนะเจ้าทุกคน เม็ดหอมป้อม หรือว่าผักชี มันฮ้องได้หลายอย่างเนาะแต่ตั้งเหนือทางบ้านพี่ Chajen เป็นจะฮ้องว่า ผักหอมป้อมนะเจ้าทุกคน ซึ่งลักษณะเม็ดมันจะออกมาเป็นรูปแบบนี้ อันนี้คือพี่ Chajen ซื้อแบ่งแยกมา มันเป็นจ๊อกละสิบบาทนะเจ้าทุกคนนี่ อ่า ก่อนที่เราจะทำการหว่านนี่เราก็จะแจ้ แจ้เมล็ดพันธุ์ไว้ เป็นเวลาหนึ่งถึงสองคืนนะจ๊ะ ทำไมเราถึงแจ้ เพราะว่ามันจะได้ใกล้จะได้บึนแล้วมันจะได้ปงงอกออกเร็วๆนะจ๊ะทุกคน เนี่ยจ้ะ อันนี้พี่ Chajen แจ้ไว้ละ หนึ่งคืนสองวันอ่ะเดี๋ยวเราทำการแกะกันเนาะแล้วก็จะมาหว่านนะจ๊ะทุกคน นี่นะจ๊ะทุกคน เม็ดหอมป้อมที่เรามาเราแจ้ไว้แล้วมันจะบึนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการหว่านนะจ๊ะทุกคน พักไว้กินเองปลอดภัยที่สุด โรยไปเลย นี่จ้ะ โรยโรยโรยไปเลย นี่เราจะเอามือกลบกลบกลบนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยว สักบ่ายๆนะพี่ Chajen จะไปเอาต่อเพียงที่เขาเกี่ยวเข้าก่อนนั้น มาละมาปกตรงบนนี่นะ เดี๋ยวแฮมสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาดูว่า น้องเขาจะงอกออกมาก่อนนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็คือขี้ดินผสมกับมูลไก่ที่พี่ Chajen เลี้ยงเองนะทุกคน ไก่เราก็ได้กินไข่ ส่วนมูลมันนี่เราก็จะได้เอามาใส่ ผักไม้ใส่หญ้าที่เราปลูกมันจะงาม ปลอดภัยไร้สารพิษใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ ตอนนี้ก็เซ็ตไปขั้นตอนหนึ่งระดับหนึ่งแล้วจ้ะ กลัวอย่างเดียวนะกลัวไก่อย่ามาเคลียร์อันนะ จ้ะ รดน้ำกันเจ้า น้ำชุ่มฉ่ำ เอาละเจ้าทุกคน เดี๋ยวเรามาติดตามชมตอนต่อไปเนาะเดี๋ยวพี่ Chajen จะไปเอาต่อเพียงมาปู เอาต่อเพียงละให้น้อยมันก็จะได้เหมาะ จ้าทุกคน แต่นี่เราก็ได้เฟียงมาแล้วจ้าทุกคน เราจะทำการปู ปูเพื่อปิดเม็ดหอมป้อมของเรา ให้มันจุ่มเย็นนะจ๊ะเวลาเรารดน้ำมันจะได้กุ้มเหมือนแล้วก็ หอมป้อมก็จะออกงามมันจะมีห่มตัว ปกไปเลยจ้า อ้าว รดน้ำก่อนค่ะ ถ้ารดน้ำนี่ก็คือเป็นเซตเรียบร้อยแล้วทุกคน ก็มีจะจุ่มเย็นเหมือนละ โอเค เดี๋ยว แฮมประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเรามารอชมนะจ๊ะว่ามันจะงอกดีก่อนนะจ๊ะทุกคน อ่านะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็คือแปลงผักหอมป้อม ที่ว่าพี่ Chajen หว่านไว้กินในบ้านนะจ๊ะทุกคนก็จะออกมารูปแบบนี้ เกิ้งเอากระสอบเก่ามาเกิ้งไว้ ป้องกันไก่นะจ๊ะทุกคน อ่าเจ้า